น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้พอลี่เอาโชคมาให้พี่ให้น้องเด้อนะครับฝันลูกชายเพิ่นเขาทั้งบนเขาทั้งล่างนะครับพอลี่กับเขาเก้าหนึ่งแม่ตุ้ยกับเขาเก้าหนึ่งถือกยกเฮี้ยนนะครับสำหรับความฝันในวันนี้ไปตามเบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดครับไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพอลี่ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดี้
ยพอลี่เรียกลูกชายพอลี่คือเขาคักเขาแน่เนี่ย
เออเพราะว่ามันยังบ่ค่อยบอกกับบักให้เขาดีอยู่ของมัน
เขาทั้งล่างทั้งบนนะครับ เขา เก้าหนึ่งเนาะเขาตัดให้เก้าหนึ่งเนาะกับ
อ่า
หกสี่
ค่ะ
ให้ผู้ได้กลับกับมีโชคทั้งบนทั้งล่างล่ะนะครับโอ้ยสุดยอดเลยลูกไส้พอลี่คือว่างูเขาเฮี้ยนเป็น
เป็นฝูงเขาว่า
มันว่าเขาเป็นฝูงเขาเป็นพันพุ่นแหม
เป็นพันตัว
แม่น
บาทนี้เพิ่นบ่ได้บอก
ตั้งหน้าขึ้นมานี่
เพิ่นบ่ได้บอกคนสิแจ้งก็ว่าฝันว่าเงินล้านเต็มเฮี้ยนอยู่
ฝันว่าเงินกองอยู่ในบ้าน
มันบอกนี่ล่ะมันว่า
เป็นล้านเพิ่นว่า
หลังจากการ เว้าให้ตัวฟังในเรื่องจริง มาฝันมื้อหลังมันบอกว่า พ่อฝันดีบ่ฝันว่า ได้เงินเป็นล้านเนี่ยอยู่ในเฮียนมันมา เอามันก็ฝันดีตัวซั่นเนาะ
อืมเฮาก็เสียดายเนาะเพิ่นบ่บอกสู่เราฟังเนาะ
มันบ่เว้าสู่ฟังมันมันย่างไปเว้า พอฟังว่าพ่ออีตีความฝันว่าจังได
อืม แต่ว่าสัตว์เฮามาบอก เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี คืนโลกภาคได้น่ะ
มันว่า มันว่าฝันดีบ่เห็นเงินกองบักใหญ่เป็นล้านมันมันดีบ่คือฝันจังซี่แหมมันว่าเพิ่นนี่เลยว่าก็ดีตัว
อืม คือว่าลอตเตอรี่เพิ่นลุยอัน
ลอตเตอรี่ผิดตัวเดียว
กลับหัวซื้อติ
กับหัวผิดตัวเดียวอยู่ไส
ครับหัวซื่อๆของเพิ่น
เนาะปาดพี่น้อง
ลอตเตอรี่
เอฟ ซี ก็สิมีโชคหลายดอกพอลี่เพราะว่า
ลอตเตอรี่ผิดตัวเดียว
พี่
ของมัน
พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อน้ำลายเด้ กะสิเบิ่งน้ำลายให้อยู่
อืม
อืมเห็นบ่หกก็เป็นเก้าเนาะกลับหัวซื้อเนาะ ครับสลับตำแหน่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ผิดแต่แปดตัวเดียวเด้
แต่ว่าฝันแรกนี่ เป็นตะนำ
อืม
เพราะว่าฝันแรกมันมาเข้า
ตอนแรกพอลี่ก็ถือว่าเก่าอยู่เด้เนาะ
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งแค่นึงนะ
หมอรวยแฮงตีเข้าคัก
เออ
เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งทั้งบนทั้งล่าง
หมอรวยว่ามันเก่งกว่าผีพุ่นน่ะตี
ว่า เฮ้ยบางทีเรียกว่าหมอรวยผู้หนึงเด้อ
หมอรวยว่าวิหกนกอินทรีนี่พญานกอินทรีมันเป็นเก้าอันนี้ว่า
เตียงตีเลี้ยง เออ
แต่ว่าเจ้าของบ่คิดเลิกกันนี่
เนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผู้ใดโชคหมานนะผู้ใดมีโชคนำพอลี่เลขลูกฟันข้อฟันลูกไส้เพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผู้ใดอยาก ซอยพอลี่เนาะ สำหรับ ซอยเหลือ ปัญหาพอลี่ล่ะนะครับ
โอ้ปัญหาหลายจนบ่มีเงินซื้อเลขพุ่นล่ะไป
ปัญหานะ จนว่ามีเงินซื้อเลขเด้อนะครับ
บ่แม่นธรรมดา
บ่มีเงินซื้อจนบ่ถูกเด้บอก
เออ
จนบ่มีเงินบ่
เอฟ ซี
ที่จริงไง
บ่ถือเด้อันที่ว่าฝัน ฝันลูกกับฝันพ่อนี่ยังบ่ได้ถือเลขอยู่
อืม
บ่มีเงินซื้อ
ว่าไงมันเดือดร้อนหลายเนาะพ่อเนาะ
มันเดือดร้อนมันช่วงมันช่วงเดือดร้อนธรรมดา
ครับจนว่าไงให้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ถือหลายกัน
อืม
บ่มีเงินจนจนบ่กล้าซื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆเก็บไว้เลย
เอาก็ ขอนี่ล่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมีโชคมีชัยนำเนาะอยากสนับสนุนก็ติดต่อมาเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
เอาก็เบอร์โทรหมอรวยก่อนเนาะศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเด้อนะครับเอาเบอร์โทรแม่ตุ้ย
ครับ
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเอ้ค่ะ
นะครับ
ยี่หลีตัวไปโชค
โชคคาชากาแฟพอลี่ก็ได้จังไง เอาข้าวเดียวเนาะโชคข้าวเดียวเด้อ
ข้าวเดียว
ครับ
เอานะครับ
อันนี้
เนาะเห็นมัน
อืม เอาฝากช่องไปตุ้ยน้ำเนี่ย
ฝากช่องแม่ตุ้ยรวยแล้ววันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากช่องนะครับ
อ่ะนะครับ
เด้อค่ะ
อ่ะโชคกาชากาแฟพ่อได้ซอยพอลี่ให้หายใจข้อคล่องนะเพิ่นนักนักพี่น้องเพิ่นบ่มีเงินดอกซื้อเลข
ทำบ่ถูกถึงวันนี้ก็ได้
อ่ะ
จนหนักบ่หนักจนหมอรวยว่าซ้ำใจแน่เด้อพุ่นละได้ก็ได้
อ่ะเอาลง <laughs> เออ นะครับ
มัน ปัญหาหนักเติบอยู่
อืมนะครับก็
มันก็ธรรมดาแต่ว่าก็
มันพอดีเขาครับ
ยังบ่ลืมมัน
อืม
เอฟ ซี ดอกเฮ็ดเลขให้คือเก่าน่ะ
สองคลิปอันนี้ก็
ครับผมเนาะเอาคุณว่ามีพอลี่เขานำติ
เขาสองคลิปเห็นไหมนั่นเด้
เอาพอลี่มาเบิ่งนำนะ
ฝันแรกพอดีเก้าหนึ่งมันบ่
ของของพอลี่กับเขาเนาะ
เก้าหนึ่งเห็นบ่วิ่ง
ครับครับ
ที่เขาว่าวีหกนี่ไหม
เออ
ครับ
สองคลิปเป็นตัวนี้อัน
อ๋อน้องพอลี่แต่ตองวดได้เนี่ย
หกหนึ่งเก้าหนึ่งว่าวีหก
ฝันต้องงวดนั่นน่ะ
หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอืม
นั่นเด้ อันนี้ก็แม่นนี่คลิปสอง
ของแม่ตุ้ยบ้างเนี่ย
อันนี้
น้องพอลี่กับเขานะครับวีหก มาเลยก็ว่าอยู่พญาอินทรีนี่หกศูนย์ออกแล้ว
นะ
เก้าหนึ่งตัวเดียวพอลี่หนึ่งเก้าตัวเดียวก็ยังบอกอยู่
เออยังพ่อว่าอยู่
มีสองคลิปอันนี้อันนี้ก็เก้าหนึ่งคือกัน
อืม ก็บอกคักอยู่ด้วยเนาะ
ยังว่าเรียกออกมายังไงบอกไว้ตุ้ยโว้ยหมอรวยเก่งกว่าผีคุณตัวนี้
เขาถ่ายสองเที่ยกันเก้าหนึ่ง
มาตีเลขแม่นแท้กันเด้
เออ
คือตีเลขแม่นแท้ล่ะเนาะ
เขาบ่ได้กลับนั่น
เนาะ
ฝันแรกเพิ่น
อ้าวนะครับพอได้มีโชว์ทั้งพอลี่ทั้งลูกไส้ล่ะนะครับทั้งแม่ตุ้ยเนาะ
แม่ตุ้ยกับเขาอีกติ
ทั้งแม่ตุ้ยเอกแม่ตุ้ยกับเขาตัวเดียวผมย้ำมาได้เมื่อนั้นผมบอกแล้วว่าเบิร์ดเฮียนนี่เพิ่นเข่าเดียวกันเบิร์ดเด้อนะครับ
ฝันเห็นเขากองเดียวเนาะ
เพราะว่าแม่ตุ้ยก็ได้เก้าหนึ่ง พอลี่ก็ยังมีเก้าหนึ่งลูกก็ยังมาเลขบ้านเนาะก็ได้บอกคักอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี คงจะมีโชว์กันทั่วช่องเนาะ
ครับ
รวยยกช่องอยู่ดอกนะครับ อืม ผู้ใดอยากซอยเหลือพอลี่เนาะ ก็คือว่าแหละเนาะก็ติดต่อมานะครับทางเบอร์โทรละ หรือเลขบัญชีอยาก ซอยค่าชากาแฟก็ตามเบอร์เลขบัญชีโลดเนาะ
ครับ
อืม โอ้ยเสียดายเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเฮาเนาะพอลี่เนาะ
แม่นแม่น
ที่เพิ่นฝันอะไรก็เพิ่นว่า
เงินหลายครับ
เงินเต็มเฮียนเป็นล้านเลยเนี่ย
เพิ่นว่าเงิน
กองเต็มเฮียน
มีได้เงินอันเงินอยู่ในบ้านนี่แม่เงินเป็นล้านแหมมันดีบ่พอหรือว่า
กองเป็นล้านเด้เพิ่นว่ากองบักใหญ่มันหาฝันดีปาน
ความหมายมันก็สิถามว่ามันสิแม่นโชคคือขอความหมายมันน่ะนะ
เออย่านเนาะ
เออ
เออ
มันว่าฝันดีบ่มันยังสวย
มันก็เลยไปถามพ่อ
อืมก็ให้เพิ่น
ฝันดีตัวมึงฝันเห็นเงินหลายๆซั่น
ก็เลยว่าหวยมึงก็ฝันดีปานนั้นล่ะซั่นเนาะ
อืมเนาะเสียดายเนาะ บ่ได้ย้ำเนาะ
เดี๋ยวก็ฝันอีกคือเก่า
อืมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่างวดนี้ชื่อว่าเขาบ่เฮียน
อืม
แม่ตุ้ยก็ให้ เก้าหนึ่งกัน
เก้าหนึ่ง
นะ
ฝันเห็นข้าวกองเดียวนั่นเด้
เขาก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเขาเด้อพี่น้องเขาหนึ่งเนาะหนูเนาะดอก
มันรวยกับว่าข้าว ข้าวเหนียวนี่ ก็ข้าวหนึ่งความนะ
อืมก็คงเป็นเก้าหนึ่งก็วางซั่นอยู่
เก้าหนึ่งเก้า
ฝันเห็น
อืม
หนึ่ง
ข้าวหนึ่งเป็นกองบักใหญ่ยังว่าเก้าหนึ่งนี่
ครับผม เอาก็สิรวยกันเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่อง
ก็บ่หลายตัวดอกเก้าหนึ่งเก้าสี่
ยกช่องให้ดอกรวยยกช่องเนาะนะครับ ก็ตามต่อเนาะสำหรับเด็กน้องหมูเนาะหรือลูกไส้เพิ่นลูกไส้ลาเนาะพวกนี้เนาะ
ใช่หลายครับ
นะครับ ทีนี้เพิ่นก็ติดปัญหาหนักก็หนักใจเรื่องพอลี่เรื่องแม่ตุ้ยล่ะเฮ็ดเลขก็บ่เป็นอันที่เฮ็ดดอกอืม <laughs> พันนี้ก็จนบ่อยากบอกบ่ได้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นทุกข์คนเฮามันบ่มีปัญหาบ่คิดเนาะพอลี่เนาะ
ยังว่า
อืม
จนได้บอกได้นั่นล่ะคบหมู่นี่เบิ่งเด้อหน้ากับอันนั้นมันบ่คือกันลางผู้ลางคน
อืม อืม
นิสัยดีๆอยู่คันได้กินเหล้าเข้าไปมันนิสัยมันเปลี่ยน
ครับผมอืม
อย่าให้มันไปคบคนแบบนั้นมันสิมีเรื่องมีราวปานใดก็ยังมีเรื่องได้
ครับ
ก็นี่ล่ะมันได้เสียเงินเสียทองนำอันนู้นนี่ล่ะ
อืมครับเฮาก็คือว่าเนาะสู่ไปเดี๋ยวฝันดีๆเดี๋ยวขอเพิ่นอีกนำห้องลูกชายพอลี่รู้สึกว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังนั่งสมาธิ
อืม
นั่งสมาธิดี
มาสิเที่ยเดียวเลยมันเข้า
เพิ่นเพิ่นเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วฝันแม่นเคยบอกนี่เนาะ
แม่น
แม่นมันนั่งสมาธิยามใดได้เลขโลด
แต่หัวตะนั่งนี่ฝันแบบนี้
อืมเอาล่ะเล่านางแน่พอ
แต่ว่าอยากบอกให้มันนั่งอยู่หรอกมัน
ฝันแบบใด ฝันแบบใดไหมนี่มัน
อืม
ถ้ามึงนั่งอันเรียกเขาดีปานนี้นั่งให้กูเด้อซั่นอย่าว่านะ
ฝันแบบ แม่น อันสมาธิแม่นน่ะ สมาธิแบบใดแม่นเด้สังเกตมันเฮาบ่
เออเพราะว่า
สิบ่ได้
คนเฮานั่งสมาธิจิตมันสินิ่งจ้ะ
สิบ่ได้จ้างมันนั่งบ่ติล่ะหือ
<laughs> เอา เอฟ ซี ก็นี่ล่ะคือว่าล่ะเนาะ
มื้อใดถามหาเทียนแม่นแล้วดอกมันถามหาเทียนเด้แล้วมันมา
เนี่ย
มันมันเป็นคน
เด้
ฝันได้แล้ว
อยากกันธรรมะธัมโมอยู่
มันอยากธรรมะอยู่เด้
อืม
เป็นมักนั่งสมาธิเป็นคนหนุ่มอยู่แต่ว่าแฮ่งเป็นคนจังซั่น
คนหนุ่มเนาะ
มันมักจั่งซั้นอยู่เด้
ครับผม
แต่ว่ามันจั่งใดไปเกิดเรื่องผ่าน
การคอมมูเนาะก็ต้องระวังจักหน่อยนะครับ
นี่ล่ะการคบหมู่มันบ่
ตัวเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดแม่นบ่พอลี่
บ่บ่บ่
บ่มีหยังเนาะ
เขาถามหานั่นอยู่เด้
บ่มีหยังผิด
อืม
เขาสิสมาธิเขาสิตั้งเวลามีแนวตั้งเวลาบ่พุ่นล่ะเขาว่า
มีเทียบมีหยังเขาเด้อนะครับ
อือ สิตั้งเวลา
ก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะทั้งครอบครัวเลยนะครับแม่ตุ้ยกับเขาเด้อครับเก้าหนึ่งพอลี่กับเก้าหนึ่งลูกชายกับทั้ง
บนทั้งล่าง
บนทั้งล่างเนาะถือว่าแม่นเบิดบ้านนะครับงวดนี้เนาะถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี คงจะรวยกันนะครับเพราะว่าถือว่าจะเบิ่งดีทุกคลิปอยู่นะครับ
อืม
ทั้งหมารวยกับพอเป็นสะพานบุญให้แม่ตุ้ยพอลี่ลูกชายล่ะเพราะว่าเพิ่นมีปัญหาอีหลีเนาะเพราะว่าปกติก็บ่เคยเว้าจักเที่ยเนาะพอลี่เรื่องนี้เนาะให้ว่ามันหนักดีเนาะ
แหมโอ้ยหนักนะบ่ธรรมดา
หนักนะครับหนักใจก็สู้ถึงก็เบิดไปหลายแล้วนะครับก็ต้องสู้ต่ออีก
เอฟ ซี ก็รอความฝันฝันน้อยๆรอเลขสิออกก็แม่นอีหลีเท่านั้นน่ะ
อืม แม่ตุ้ยนี่ก็ได้คุ้มเอาเด้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันน้อยๆนี่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่หมารวยอาจารย์
ฝันน้อยๆ สิเอาบ่ ฝันเห็นกองข้าวกองเดียวซื่อๆเอาอยู่บ่
หมารวยก็คุ้มเอานะครับก็สิได้เออเพิ่นก็
ฝันน้อยๆเนาะซ้ำมันแหม
เพิ่นญาติว่าเป็นเลขนะ
มันก็แม่นอีหลีบ่ฝันน้อยๆ
คือว่ามือเพิ่นฝันนี่งูเป็นพันตัวแต่พอก็แล่นเข้าเฮียนเนี่ย
แม่น
งูเป็นพันนี่ขึ้นมาเตรียมนานี่
ลังเขาในบ้าน
อืม
ขึ้นมาเตรียมนานี่สิเข้ามาอยู่ในเรือน
ลังเขาอยู่พุ่นสิเข้าไปไปฮอดถึงแต่ว่ามันสิเข้าอยู่แล้วนะ
อืม เออ
เออ
บ้านเลขที่มันก็หนึ่งเก้าสี่เนาะ
มันเก้าสี่
แม่น
หมอเลยก็ว่าไม่เก้ากับหกมันตัวเดียวกันว่าบ่กลับบ่ได้เนี่ยนะครับ
มันยังมาฝันย้ำว่า
ทั้ง
ได้เงิน
มีเงินเป็นล้านอยู่ในบ้านในเรือน
อยู่ในเฮียน
เออกองอยู่ในบ้าน้
โอ เนาะ
เอาพี่น้องตามไหมเนาะแต่เพิ่นฝันดีจังไดจะมาลงให้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนพอลี่แม่ตุ้ยลูกชายนะก็ติดต่อมาได้เด้อนะทางเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับหรือจะผ่านเลขบัญชีพอลี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโชว์แป๊บเดียวพอลี่นะครับอืมเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะครับเอาเอาลงเลยครับพอลี่นะครับเอาโดนมาได้นะครับผิดกฎยูทูบอันนี้เขาก็
แคปหน้าจอด้วยครับ ผิดกฎครับผิดกฎครับ
อืมอันนี้เขากับเพียงความทำงานเหตุงานของ เอฟ ซี ซื่อดอกนะครับเพราะว่าเป็นโชคของห้าน้อยอยู่ปกติแล้ว
แม่นๆ
นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่กินฮอดพอลี่แม่ตุ้ยลูกไส้นะเอาโชคโชคมันสุขสุขคนตามต้องวันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ